กราบสวัสดีท่านผู้ฟังทุกท่านกันด้วยนะครับ ยินดีต้อนรับสู่ช่อง Awesome Corner กันอีกครั้งหนึ่งครับ วันนี้เราก็ยังคงอยู่กับเนื้อหาในหนังสือ Good Vibes Good Life ใช้คลื่นพลังบวกดึงดูดพลังสุขเช่นเดิมนะครับ หนังสือเขียนโดยคุณ Vex King แล้วก็ได้รับการแปลเป็นฉบับภาษาไทยโดย คุณกิษรารัตนาภิรัตน์คุโดครับ เราลองไปรับฟังเนื้อหาจากหนังสือเล่มนี้กันดูครับ สิ่งสำคัญไม่ใช่คุณจะอยู่จุดไหน แต่เป็นสิ่งที่ทำในจุดที่อยู่ต่างหาก ผมเชื่อในการลงมือทำและสร้างแรงขับเคลื่อนไปสู่เป้าหมาย ซึ่งเป็นคนละเรื่องกับการก้าวให้ใหญ่ เพราะคุณสามารถก้าวไปข้างหน้าได้ด้วยก้าวเล็กๆ อย่างไรก็ตาม การทุ่มเทให้เต็มที่ก็เป็นเรื่องดี ตัวอย่างเช่น ถ้าความตั้งใจของผมคือการเป็นนักดนตรีที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในโลก ผมไม่ต้องพยายามจะขายบัตรเกลี้ยงทุกสถานที่ที่จัดแสดงในทันที แต่เริ่มจากแต่งเพลงสักเพลง ซึ่งถือเป็นก้าวเล็กๆก้าวหนึ่งไปสู่ทิศทางที่ใช่ ในเวลาเดียวกันก็ทุ่มเทพลังทั้งหมดให้กับการทำเพลง จนกว่าจะแน่ใจว่านี่เป็นเนื้อเพลงที่ดีที่สุดเท่าที่ทำได้ และก็ขับร้องอย่างสุดความสามารถ อาจหมายถึงว่าผมต้องใช้เวลามากขึ้น หรือเรียนรู้ทักษะใหม่ๆ แต่ทั้งหมดก็เป็นการลงทุนไปสู่อนาคตและความฝันของผม หลายคนมีข้อแก้ตัวที่ยืดยาวว่าทำไมถึงทำอะไรไม่สำเร็จ บ่อยครั้งที่คุณจะได้ยินคนแสดงความกังขา หรืออธิบายว่าไม่มีเวลา ความเชี่ยวชาญ แหล่งข้อมูล เงิน และอื่นๆ แต่ถ้าต้องการเป้าหมายอย่างหนึ่งมากพอ เราจะยอมแลกกับเรื่องอื่นๆเพื่อทำให้สำเร็จ เราไม่จำเป็นต้องมีเวลาว่างเหลือเฟือถึงจะทำให้ฝันนั้นเป็นจริงได้ เรื่องเงินทองและแหล่งข้อมูลอื่นๆก็เหมือนกัน สิ่งที่คุณต้องการคือภาพจินตนาการ ความเชื่อและการทุ่มเทอย่างจริงจัง คุณจะพบหนทางถ้ารู้จักทำอย่างต่อเนื่อง คุณอาจไม่อยากเสียความสะดวกสบาย หรือต้องทรมานกับการทำงานหนักเพื่อให้ได้ผลลัพธ์ที่ปรารถนา เราไม่อยากก้าวออกจากคอมฟอร์ทโซน ยอมอยู่ในระดับปานกลาง ในขณะที่ก็บ่นไม่เลิกว่า ผลลัพธ์นั้นไกลเกินเอื้อม เราบอกว่ายังไม่พร้อม แล้วเมื่อไหร่คุณถึงจะพร้อมล่ะ เซอร์ริชาร์ด แบรสัน เคยได้รับการวินิจฉัยว่ามีความบกพร่องในการเรียนรู้ที่โรงเรียน ในสายตาคนทั่วไปแล้ว เขาไม่พร้อม แต่เจ้าตัวก็มีความมุ่งมั่น เขาไม่รู้อะไรเลยเกี่ยวกับเครื่องบิน แต่ก็เริ่ม Virgin Atlantic นอกจากจะมีความมั่งคั่งสุทธิอย่างเหลือล้นแล้ว Virgin Group ของริชาร์ด แบรนสันยังประกอบด้วยกว่า 400 บริษัท ปัจจุบันเขาก็ยังมีความมุ่งมั่นอย่างที่เคยมีตอนอายุ 16 ปี เขาไม่ได้โชคดี ชีวิตขาดทุนมาตลอด เป็นเพียงคนที่เชื่อในภาพจินตนาการของตัวเอง และเริ่มลงมือทำ ความเปลี่ยนแปลงอาศัยการลงมือทำ ผมเคยต้องการเงินมาจ่ายหนี้ จึงตั้งแรงสั่นสะเทือนของตัวเองไว้สูง และแน่ใจว่านั่นเป็นความรู้สึกดี แต่ไม่ได้ทำอะไรเลย แค่คาดหวังว่าเงินจะมาหาเอง ผมเข้าร่วมแข่งขันทางออนไลน์ และได้นาฬิกาฟรีมา1เรือน ปกติผมไม่เข้าร่วมการแข่งขันเหล่านี้ เพราะที่ผ่านมาไม่เคยชนะอะไรเลย แต่ตอนนั้นผมมองโลกในแง่ดี ก็เลยเข้าร่วม ดีใจนะที่ได้นาฬิกา แต่ก็ไม่ใช่สิ่งที่ต้องการในตอนนั้น ผมต้องการเงินต่างหาก เมื่อเวลาผ่านไป ผมก็ยังไม่ได้เงินที่ต้องการ และเริ่มท้อแท้ ทั้งๆที่แน่ใจว่าต้องได้ แต่ทำไมเงินไม่ยอมมา เห็นไหมครับ ว่าผมไม่ได้สังเกตโอกาสที่จักรวาลให้มาเพื่อลงมือกระทำ ผมได้รางวัลแต่ก็ไม่ได้ตรองดูว่าสิ่งนั้นช่วยผมได้ ใช่ครับ ผมขายมันได้นี่ พอรู้ตัวว่าผิดพลาดตรงไหนปุ๊บ ผมก็ขายมันและได้เงินมาจ่ายหนี้ บางคราวบันไดไปสู่เป้าหมายของคุณ อาจแฝงมาในรูปของโอกาสลงมือทำ ถ้าไม่ลงมือทำ คุณก็จะพลาดรางวัล การคาดหวังความเปลี่ยนแปลงให้เกิดขึ้น โดยไม่ยอมเปลี่ยนแปลงอะไรด้วยตัวเอง ก็เหมือนการทำเค้กช็อกโกแลตราสเบอร์รี่ด้วยวิธีเดียวกันเป๊ะในทุกวัน แล้วคาดหวังว่ามันจะกลายเป็นเค้กช็อกโกแลตสตรอเบอรี่ ถ้าคุณไม่ใส่สตรอเบอรี่ลงในเค้กแทนราสเบอรี่ มันก็ไม่เปลี่ยนหรอก ฟังดูโง่ๆ แต่ชัดเจนใช่ไหมครับ กระนั้นคนจำนวนมากคาดหวังการเปลี่ยนแปลงทั้งที่ยังทำสิ่งเดิมๆในทุกวัน พวกเขาให้อาหารแก่พลังงานเชิงบวก ผ่านความคิด คำพูดและอารมณ์ แต่ไม่ลงมือทำ ทั้งที่เกี่ยวกับแรงสั่นสะเทือนโดยตรงแท้ๆ คนจำนวนมากรู้ว่าต้องทำอะไร แต่ก็ไม่ทำ พวกเขาเอาแต่แก้ตัว หรือเลือกทางออกที่ง่ายกว่า เพราะทางออกที่แท้จริงดูยากเย็นเกินไป บางคนใช้พลังงานไปกับการค้นหาทางที่ลงทุนลงแรงน้อยกว่า แต่ให้ผลลัพธ์แบบเดียวกัน การทำงานอย่างชาญฉลาดนั้นสำคัญสำหรับการสร้างผลงานที่ดีก็จริง แต่กระทั่งการหาทางออกเพื่อให้ทำงานได้ฉลาดขึ้น ก็ยังต้องลงทุนลงแรงมากมาย ควรยอมรับว่าเราต้องทำบางสิ่งด้วยวิธีที่ยาก ตัวอย่างเช่น ถ้าอยากลดน้ำหนัก คุณก็ต้องรับพลังงานให้น้อยกว่าที่ใช้ ไม่ว่าจะด้วยการเพิ่มการออกกำลังกาย ปรับเปลี่ยนอาหาร หรือทั้งสองอย่าง คนส่วนใหญ่รู้ว่าต้องทำสิ่งเหล่านี้ แต่ก็ไม่ทำ แล้วหันไปหายาวิเศษหรือทางลัดที่จะแก้ปัญหา พวกเขาใช้เวลา พลังงาน และเงินทองไปมากมาย กับการลองวิธีวิเศษต่างๆ นานา ทั้งที่พวกเขาประสบความสำเร็จได้ยิ่งกว่า หากเพียงตัดสินใจที่จะพยายาม ในสถานการณ์นี้ บางคนอาจไม่ทำอะไรเลย พวกเขาต้องการลดน้ำหนักและโอดครวญ แต่ไม่ยอมลงมือทำอะไร หลายคนตราหน้าพวกเขาว่าขี้เกียจ คนเรามักทำตัวแบบนี้เพราะเหตุผลสองข้อ 1 คือ พวกเขาแค่ไม่เชื่อว่าตัวเองบรรลุผลอย่างที่ต้องการได้ จึงยอมแพ้ต่อความคิดนี้แต่แรก 2 คือ พวกเขามองว่าการลงมือทำเพื่อให้เกิดผลนั้นยากเย็นเกินไป คนเราไม่อยากลงมือทำอะไร ถ้ามองว่ากระบวนการไปให้ถึงเป้าหมายนั้นยากเกินไป ความคิดเรื่องการไปฟิตเนส หรือรับประทานอาหารสุขภาพ อาจดูทุกข์ทรมานยิ่งกว่าการปล่อยให้ตัวเองเป็นอย่างเดิม คนเหล่านี้จึงไม่ลงมือทำ พวกเขามีแนวโน้มจะยึดทางเลือกที่ง่ายกว่าและสบายกว่า แต่ยากนักที่เราจะเติบโตถ้าอยู่ภายในคอมฟอร์ทโซนของตัวเอง น่าเศร้าที่หลายคนรอจนกว่าไม่มีทางเลือกอื่นแล้ว ถึงจะยอมเปลี่ยนแปลง นั่นก็คือตอนที่คุณเห็นว่าสภาพปัจจุบันนั้นเลวร้ายกว่าการพยายามผ่านความยากลำบาก เพื่อให้ได้สิ่งที่ปรารถนา ความเจ็บปวดและความกดดันอันยิ่งใหญ่ บีบให้เกิดการเปลี่ยนแปลงที่ยิ่งใหญ่ได้ นี่เป็นเหตุผลเดียวกับที่ว่าทำไมคนเราจึงยอมอดทนกับความสัมพันธ์ที่เป็นพิษ จนกว่าจะถึงจุดแตกหัก พวกเขาอาจรู้สึกว่าการอยู่คนเดียวและความเหงานั้น น่ากลัวกว่าการอดทนอยู่กับแฟนที่ทำร้ายกันก็ได้ ถ้าอยากได้บางสิ่งมากพอ คุณจะลงมือทำ แต่อย่ารอจนกว่าจะโดนทดสอบความเจ็บปวดเสียก่อน เพราะลังแต่จะทำให้ผลลัพธ์ของกระบวนการทำสิ่งที่ฝันไว้ให้เป็นจริง มาถึงคุณช้าลง ให้เริ่มถามตัวเองก่อนว่าอยากบรรลุเป้าหมายมากแค่ไหน คุณต้องการเป้าหมายดังกล่าว มากกว่ากลัวกระบวนการไปสู่จุดนั้นหรือเปล่า จงก้าวออกจากคอมฟอร์ทโซน แล้วเผชิญหน้ากับความกลัว คุณจะเติบโตได้เมื่อเจอความท้าทาย ไม่ใช่ตอนที่รู้สึกสบาย ครับก็จบลงไปแล้วนะครับสำหรับเนื้อหาในคลิปนี้ กราบขอบพระคุณทุกท่านด้วยนะครับที่อยู่รับฟังกันจนจบ สำหรับท่านผู้ฟังท่านไหนที่ชอบเนื้อหาหรือคอนเทนต์แบบนี้นะครับก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่อง Awesome Corner กันด้วยนะครับ ซึ่งผมก็ตั้งใจจะลงคลิปทุกวันจันทร์พุธศุกร์นะครับ จะได้ไม่ถี่จนเกินไป แล้วก็สำหรับท่านผู้ฟังท่านไหนที่มีหนังสือดีๆที่อยากจะแนะนำให้ผมมาอ่านให้กับท่านผู้ฟังได้รับฟังกันก็สามารถคอมเมนต์แนะนำกันเข้ามาที่ใต้คลิปได้เลยนะครับ สำหรับวันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ เพราะมุมนี้คือมุมที่สุดยอดสำหรับคุณเสมอ สวัสดีครับ